ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดใน วันเสาร์นะคะ คน วันเสาร์ในสัปดาห์นี้มาดูกันว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ คนวันเสาร์ขึ้นมาเลยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ จะมีการพบปะคนในครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น การกินการอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีขึ้น สุขภาพคนในครอบครัวดีขึ้นนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนวันเสาร์จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คนวันเสาร์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้จะเป็นรู้สึกเสน่ห์จะเป็นคนที่ฮอตมากนะคะ เสน่ห์ในที่นี้คือแบบบางคนเสน่ห์ในเรื่องของคนรัก เสน่ห์ในเรื่องของลูกค้าติด เสน่ห์ในเรื่องของการงานเยอะอะไรเงี้ย คือมันเสน่ห์ของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะคะ แต่ในนี้คือแบบ มันเสน่ห์ในทางที่เรา ดีขึ้น เป็นคนรู้จัก เรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คนวันเสาร์ระวังในเรื่องของการใช้เงินแบบฉุกเฉิน เกี่ยวกับการซ่อมรถ เกี่ยวกับการเจ็บตัวแบบเล็กๆน้อยๆ หรือการเจ็บตัวแบบกระทันหัน หรือมีเหตุเกี่ยวกับการใช้เงินแบบเร่งด่วนนะคะ คนวันเสาร์ถ้าเกิดทำการค้าขายจะค้าขายดีมีกำไรนะคะ รวมถึงว่าการลงทุนทำอะไรก็ตามจะได้ผลกำไรเข้ามาดี เกี่ยวกับการเสริมสวย เกี่ยวกับอะไรของสวยๆงามๆ หรือเกี่ยวกับการไปติดต่อเจรจาอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าขายของออนไลน์ก็ถือว่าขายดีมากเลยนะคะ คนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์นะคะ ขึ้นไพ่บอกว่าทำอะไรริเริ่มอะไรใหม่ๆ ขึ้นบอกเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ รวมถึงว่าการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอความรู้ ความ แนะนำอะไรคำแนะนำนะคะ ถ้าคุณเข้าหาผู้ใหญ่ขอคำแนะนำขอความรู้ หรือสายตรงต่อผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ท่านจะได้รับ ความเมตตาจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีมากเลยเหมือนปูทางอะค่ะ เนี่ยค่ะไพ่แม่ธรณีเปิดเหมือนกัน ทำอะไรบอกกล่าวผู้หลักผู้ใหญ่ทำอะไรบอกกล่าวครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งใดที่ ปิดอยู่จะเริ่มเปิดขึ้นนะคะ รวมถึงว่าคนที่ทำเกี่ยวกับสังหาอสังหาหรือค้าขายที่ดินเป็นตัวแทนนายหน้านะคะ ช่วงนี้จะค้าขายดีค้าขายปังนะคะ ลูกค้าเข้ามาติดนะคะ ทำ เรียกว่าเกี่ยวกับการแบบ บ้านรถที่ดินต้องการซื้อต้องการขายจะได้ซื้อจะได้ขายนะคะ ใบนี้ยังรวมถึงว่าคุณมีโอกาสเกี่ยวกับในเรื่องของ ทรัพย์ใหญ่ๆเข้ามาโอกาสใหญ่ๆเข้ามาชีวิตฟ้าหลังฝนนะคะ ขึ้นมาจะได้รับอะไรดีๆนะคะในนี้คือรับดีๆรับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่จาก ทาง คนที่เราเคารพนับถือนับถืออย่างเงี้ยนะคะรวมถึงจะมีโอกาสใหม่ๆมาให้คุณได้ทำแบบว่า ไม่ทันตั้งตัวแต่เป็นอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะถ้าถามว่าในนี้คนวันอาทิตย์ วันเสาร์โชคลาภมีไหมโชคลาภมีอยู่นะคะแต่ อยู่ที่ดวงค่ะมีโอกาสได้เยอะนะแต่อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะการงานถือว่าไปได้ดีค้าขายดีการเงินยังมีเข้ามาแบบเรื่อยๆไม่ได้ขาดมือนะคะ